เดี๋ยวเราจะขอสามคำให้กับ Color Me นะคะ ขอสามคำให้กับ Color Me นะคะ
คำคืออะไร
ได้ให้ค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง My Mood และ
ไม่ว่า Family ค่ะ
My mood.
วันนี้เราจะมาทำต้นคริสต์มาสซึ่งใน TikTok นะคะ มีการทำเยอะมากเลยทำต้นคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่ แต่เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ เพราะว่า สีเขียวขาดตลาดมากเลย <laughs> จะเอาสีน้ำเงินเนี้ย มาทำเป็นคริสต์มาสที่อยู่ในช่วงเวลากลางคืนเนาะและเราก็จะใช้
ลูกปัด
ลูกปัดไข่มุกในการทำเป็นอะไรคล้ายๆหิมะที่มันมาเกาะบนต้นสน โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
My mood.
อันดับแรกเลยนะคะ เราจะหากระดาษแข็งนะคะ มาตัดเป็นรูปทรงกรวยและทรงกระบอกนะคะ ซึ่งทรงกรวยนะคะ เราจะใช้เป็นใบของต้นสน และทรงกระบอกนะคะ เราจะใช้เป็นลำต้นของต้นสนนั่นเองค่ะ กาวร้อนนะคะที่เราเลือกใช้นะคะ เพราะว่ามันสะดวกและรวดเร็วมากเลย แต่กาวชนิดนี้นะคะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอันตรายเข้าตาอาจจะตาบอดได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ รูปทรงแบบนี้นะคะ
ขอความ
อันนี้คือรูปทรงของอะไร เป็นทรงของอะไร
ต้นคริสต์มาสแม่ก็ต้นสด
เป็นต้นสน
ต้นเดียวกัน
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาสี อะคริลิกนะคะ
สีน้ำตาล
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาสีอะคริลิกสีน้ำตาล
อุ้ยขอจองแปลงนี้
มาทาตรงก้านหรือตรงลำต้นของต้นสน นั่นเอง
แกะสีออก
เดี๋ยวไม่ว่าต้องควักช็อกโกแลตก่อน
ควักช็อกโกแลตแฟคทอรี่มา
เดี๋ยวเราจะ จุ๊บ ควักช็อกโกแลตออกมากิน
แฟคทอรี่ ไม่ใช่
เอามากินไหม
ไม่ ต้องจุ่มน้ำก่อนไหม
ที่เราไม่จุ่มน้ำเพราะว่าสีมันเหลวอยู่แล้ว
ทายไว้อะ
ทาเลย
แล้วเราจะจับยังไงอะ
นี่ไง คุณก็จับตรงกลวยนี้สิคะ
My mood.
ลำดับต่อมานะคะ เราจะเอาสีอะคริลิกที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ทาในส่วนของลำต้นของต้นสนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะเริ่มให้น้องไม้วานะคะ ตัดลวดกำมะหยี่นะคะ และประกบเป็น2อันนะคะ เราจะเริ่มใช้ปืนกาวนะคะ ในการติดลวดกำมะหยี่กับฟอร์มของต้นสนนั่นเองค่ะ
My mood.
เรามาถึงการติดต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยอะไร
โอ้
ลูกปัดไข่มุก
ไว้
ตกแต่งตามใจชอบเลย
อ้าว
ไม่ไงเดี๋ยวครูช่วยยิง เดี๋ยวครูช่วยยิงปืนให้ แล้วก็แบบ
อ่ะ
เราบอกเอาตรงนี้ เดี๋ยวหนูไปติดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาปิดรอยรั่วก่อน ปิดรอยรั่วก็คือ
ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะขอ3คำให้กับ Color Me นะคะ ขอ3คำให้กับ Color Me นะคะ
คำคืออะไร
เดี๋ยวเราจะขอ3คำให้กับสถาบันสอนศิลปะ Color Me นะคะแม่ว่าขอ3คำหน่อย
ก็คือสนุก ครูใจดี แล้วก็มีเพื่อนตลอดเวลาค่ะ
มันเลย3คำแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญชวนเพื่อนๆมาเรียนที่สถาบันสอนศิลปะ Color Me หน่อยเดี๋ยว
ค่ะก็ฝากมาเรียนกันที่ค่ะเริ่มมีเยอะๆนะคะ ไม่รู้มีสาขาไหนบ้างแต่มาที่แจ้งกันเยอะๆแจ้งวัฒนา
อันนี้คือสาขาที่ไหน แจ้งวัฒนะชั้นอะไร
ชั้น8ค่ะ
ชั้น8
My mood.
เราสามารถทำงานศิลปะสนุกๆแบบนี้ได้ที่โรงเรียน Color Me สาขาแจ้งวัฒนะชั้น 8 นะคะ และอย่าลืมติดตาม ช่อง My Mood and My Family ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be some.